หนิงกินมาประมาณ สิบห้า วัน หนิงลดไปประมาณโลกับอีกนิดนึง นี่คือในส่วนของหนิง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องลดน้ำหนักกัน หลายๆคนอยู่บ้านวันนี้เนี่ยนั่งนั่งนอนนอนกินกินแล้วก็อ้วน พฤติกรรมในการกินเนี่ยหนิงเชื่อว่าคนอ้วน ส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่เรากินจุกจิก กินมันทั้งวัน และกินแล้วก็จะบอกว่าอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันค่อยลดก็ได้นะอ่ะไม่เป็นไรวันนี้กินก่อนพรุ่งนี้ค่อยลดก็ได้นะ ในการลดน้ำหนักมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เพราะอะไร เมื่อเราเกิดพฤติกรรมในการที่เรากินจุกจิกต่างๆเนี่ยแล้วบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดก็ได้อ่ะวันนี้เรากินเข้าไป เราเบรกอีกสองวันสามวัน แต่เชื่อไหมว่ามันก็แค่ไม่กินเข้าไปเพื่อให้ตัวเองอะเพิ่มมากขึ้น แต่ของที่มันถูกสะสมอยู่ในร่างกาย มันก็เป็นของที่พอกพูนขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยวันเนี้ยเราควรที่จะหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรก็ได้ ที่มีส่วนประกอบดังนี้ คือมีส่วนประกอบในการที่ช่วยบล็อกไม่ให้ของใหม่เข้ามาทำปฏิกิริยากับร่างกาย และช่วย burn ของเก่าในร่างกายที่มันถูกพอกถูกคูณถูกสะสมเอาไว้ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยให้มัน burn ออกไป มันถึงจะทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยเห็นผล และในระหว่างที่เราใช้อาหารเสริมในการบล็อกหรือในการ burn แล้วเนี่ยตัวเราเองก็ต้องควบคุมในเรื่องของอาหารด้วย แต่เมื่อถ้าสมมติว่าเราอยากตามใจปากล่ะแล้วเราจะทานทุกอย่างมันเข้าไปอะเราทำยังไง ก็มีอยู่ยี่ห้อหนึ่งกินแล้วก็โอเคใช้ได้เลย Miss A นะคะ มีสองสูตรนะคะ มีทั้งสูตรที่ลดแบบคนแบบว่าผอมๆประมาณแค่หนิง แล้วก็มีน้ำหนักเกินเล็กน้อย แล้วก็ต้องการให้เอาลง เราอาจจะหนักสัก สี่สิบสี่อ่ะแล้วเราก็โดดมันสัก สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ลดลงสักโลสองโลอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสูตรนี้ แล้วถ้าสูตรที่แบบเร่งด่วนแบบชนิดที่เรียกว่าคุณอ้วน over overload กันไป ก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ เอส เอส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรก็แล้วแต่อันดับแรกที่เขาควรจะมีคือหนึ่งไคโตซานช่วยในเรื่องของถ้าสมมติคุณชอบกินของมันของทอด ไคโตซานเนี่ยมันจะไปดักจับน้ำมันเหล่านั้น ไม่ให้มันถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดแต่ให้มันขับออกมาจากร่างกายเราอะนะคะ แล้วต้องดูว่ามันมีกระบองเพชรไหม เพราะกระบองเพชรเนี่ยจะช่วยลดไขมันที่สะสมในร่างกายเราที่มันมีอยู่ให้มัน burn ออกไป และที่สำคัญกระบองเพชรเนี่ยมันมีไฟเบอร์สูงมาก แล้วไฟเบอร์เนี่ยเราจะรู้แล้วถ้าเรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นใยที่มันมีคุณภาพ มันก็จะทำให้เราเนี่ยขับถ่ายได้สะดวก และที่สำคัญต่อไปมันมีถั่วขาวไหม ตัวถั่วขาวเนี่ยนะมันจะไปช่วยบล็อกแป้ง ไม่ให้แป้งเนี่ยเปลี่ยนเป็นน้ำตาล พอเปลี่ยนเป็นน้ำตาลปุ๊บมันก็ถูกดูดซึมเข้าไปก็ทำให้ร่างกายเราอ้วน เสร็จปุ๊บมันมีส้มแขกไหม ส้มแขกก็จะไปยับยั้งไม่ให้แป้งเปลี่ยนเป็นไขมัน เข้าใจไหมมันก็จะได้บล็อกทั้งแป้งและบล็อกทั้งไขมัน ดังนั้นทำไมหนิงถึงบอกว่าเฮ้ยหนิงกินตัวนี้มาสักพักหนึ่งอะน้ำหนักหนิงจากแบบว่า อ่ะเนี่ยมันค่อยลวกอะไรเห็นป่ะตะกี้เราคุยไปคุยมาไม่ทันได้ดูเห็นป่ะเนี่ยมันก็จะเกาะกันเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็ดึงเนี่ยเห็นป่ะมันร่วงลงมาแล้วตะกี้นี้ มันก็จะดึงไขมันน่ะที่มีอยู่ไปดักจับพวกไขมันให้มันร่วงตกลงไปแล้วก็ขับออกไปเป็นอุจจาระก่อนที่มันจะถูกดูดซึมเข้าไปในในเซลล์กล้ามเนื้อหรือว่าในเลือดของเราเออเนี่ยเนี่ย เห็นไหมแล้วก้อนเนี่ยเดี๋ยวพอมันดูดเนี่ยเห็นไหมตกพอดีนี่เห็นไหมหนิงกินมาประมาณสิบห้าวันหนิงลดไปประมาณโลกับอีกนิดนึงนี่คือในส่วนของหนิงและที่สำคัญตัวนี้เนี่ยนะคะมีออยเรียบร้อยนะคะคือโรงงานการผลิตก็ได้มาตรฐานคือเขาขึ้นทุกอย่างข้างกล่องเลยไม่ใช่แค่สักแต่ว่าเฮ้ยจะมาพูดพูดว่าอ่ะดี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 ยังไงนะคะแล้วก็อินกรีเดียนทั้งหมดไว้ใจได้นี่คือภาษาที่นำเข้าก็คือนำเข้ามาจากเกาหลีตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ฝากเอาไว้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปละบ๊ายบาย